หากเราย้อนกลับไปในปลายยุค 90 นะครับ ตอนนั้นเป็นยุคที่เรียกว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตรวมถึง speed ของอินเทอร์เน็ตเนี่ยกำลังพุ่งสูงขึ้น ผู้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยเปลี่ยนจากอินเทอร์เน็ตแบบ Dial-up มาเป็นบรอดแบนด์นะครับ เพิ่มความเร็วจาก 50 กิโลบิตต่อวินาที เป็นมากกว่า 1 เมกะบิตต่อวินาทีในปี 2003 หรือเร็วขึ้นประมาณ 20 เท่า และเมื่อตัดภาพมาที่ปี 2006 นะครับ การรับส่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตถึง 70% เนี่ยเป็นการใช้งาน Torrent นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นวิธีหลักที่ผู้คนใช้ในการละเมิดลิขสิทธิ์เพลง ภาพยนตร์ และวิดีโอเกม แต่ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับ ต้องบอกว่า Torrent เองเนี่ยมันเหลือเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของการใช้งานอินเทอร์เน็ตเท่านั้น และ Torrent เนี่ยมันเติบโตขึ้นมาจนกลายเป็นที่นิยมได้ยังไง และทำไมมันถึงหายไป ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยี เรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Torrent กันนะครับ ผมว่าหลายๆคนในยุค 90 2000 ต้องเคยใช้อย่างแน่นอนนะครับ มันกลายเป็นเรื่องปกติไปมากๆนะครับในยุคที่อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเริ่มมีความเร็วสูงขึ้น และทุกคนต่างโหยหาทั้งเพลงภาพยนตร์วิดีโอเกม แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ ในยุคนั้นเนี่ยเรียกได้ว่า traffic กว่า 70% ของการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นการใช้งาน Torrent นะครับ ซึ่งความก้าวหน้าของเทคโนโลยี Torrent เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเปิดโลกมากๆนะครับ ทุกคนเนี่ยก็แห่กันมาโหลดรูปภาพหรือเพลงไม่ต้องใช้เวลานานอีกต่อไป ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเพียงเท่านั้น ตอนนั้นเองเนี่ยมันยังไม่มี Netflix ไม่มี Disney Plus แพลตฟอร์มอย่าง iTunes ก็เพิ่งเริ่มต้นมานะครับ ในยุคนั้นเองเนี่ยอินเทอร์เน็ตเป็นเหมือนดินแดนที่ไร้กฎหมายกฎระเบียบบริษัทต่างๆเนี่ยไม่รู้วิธีที่จะสร้างรายได้จากมัน ซึ่งช่องว่างดังกล่าวนี้นะครับมันก็เกิดระบบ peer to peer ขึ้นนะครับ ตอนนั้นเองเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการฟังเพลงใหม่ๆนะครับทุกคนทั่วโลกสมมุติมันมีเพลงใหม่ติดบิลบอร์ดชาร์ตทุกคนก็อยากฟังมัน แต่มันก็ไม่มีวิธีง่ายๆที่จะทำได้ ไม่มีเว็บไซต์ให้ดาวน์โหลดเพลงได้โดยตรง ซึ่งแทนที่จะมีแพลตฟอร์มที่มันถูกกฎหมายนะครับ คนก็ริบเพลงจากแผ่นซีดีและตัดสินใจใช้แพลตฟอร์ม Peer to Peer โดยผู้ใช้จะ seed ไฟล์ให้คนอื่นนะครับ บนแพลตฟอร์มกลางอย่างตอนนั้นก็มีที่ดังๆอย่าง Napster โดยไม่ได้อัปโหลดไฟล์ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าอนุญาตให้คนทั่วไปเนี่ยดาวน์โหลดเพลงโดยตรงจากคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ซึ่งเมื่อเรามีไฟล์นั้นอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ seed ให้คนอื่นได้เช่นเดียวกัน ยิ่งมี seeder มากนะครับ การดาวน์โหลดก็จะยิ่งง่ายขึ้น ระบบ Peer to Peer นี่เองนะครับที่ทำให้การแพร่กระจายของเพลงหรือภาพยนตร์ละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นไปอย่างรวดเร็วมากๆ แพลตฟอร์มอย่าง Napster LimeWire BitTorrent เริ่มปรากฏขึ้นนะครับและในไม่ช้าเนี่ยก็มีผู้ใช้งานหลายล้านคน ซึ่งอินเทอร์เน็ตในยุคปี 2000 เนี่ยมันเป็นคนละโลกเลยนะครับกับอินเทอร์เน็ตในยุคปัจจุบัน ทุกคนเนี่ยกำลังมองหาการละเมิดลิขสิทธิ์ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แถมยังมีไวรัสซ่อนอยู่ในไฟล์ซีดมากมายนะครับ แต่มันก็ไม่ได้หยุดให้ผู้คนมาดาวน์โหลดสิ่งเหล่านี้ เพราะว่ามันใช้งานง่าย อุตสาหกรรมภาพยนตร์และดนตรีเนี่ยไม่เคยเห็นการละเมิดลิขสิทธิ์ที่แพร่หลายขนาดนี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำนะครับ สุดท้ายมันก็แย่ลงเรื่อยๆ Torrent เองเนี่ยก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายในปี 2006 อย่างที่กล่าวไปนะครับ 70% ของ traffic อินเทอร์เน็ตทั้งหมดเป็นการแชร์ไฟล์แบบ peer to peer ผู้คนไม่จำเป็นต้องซื้อแผ่นซีดีเพื่อฟังเพลงนะครับ พวกเขาสามารถใช้ Torrent และส่งออกไปยังเครื่องเล่น MP3 ได้ ซึ่งมันง่ายมากๆนะครับสำหรับผู้ใช้ แต่มันทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยสูญเสียแทบจะทุกอย่าง สมาคมภาพยนตร์แห่งอเมริกา หรือ Motion Pictures Association of America เนี่ยสูญเสียรายได้ที่ควรจะได้มากกว่า 2,300 ล้านดอลลาร์ เนื่องจากการละเมิดลิขสิทธิ์ทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มาจาก Peer to Peer นั่นเองนะครับ เหล่าศิลปินเห็นเพลงและอัลบั้มใหม่ของพวกเขาเนี่ยรั่วไหลออกไปในแพลตฟอร์มเหล่านี้ และก็ถูกดาวน์โหลดฟรีๆ และไม่ใช่แค่ศิลปินเท่านั้นนะครับ อุตสาหกรรมบันเทิงระดับโลกเนี่ยมันก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ซึ่งเจ้าของลิขสิทธิ์ก็จำเป็นต้องดำเนินการบางอย่าง สัญชาตญาณแรกของบริษัทสื่อที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คือการไล่ล่าเจ้าของแพลตฟอร์ม นั่นก็คือแพลตฟอร์ม Peer to Peer ขนาดใหญ่ เพราะว่าถ้าปิดพวกมันได้เนี่ยผู้ใช้ก็ไม่สามารถที่จะละเมิดลิขสิทธิ์ได้นะครับ หนึ่งในแพลตฟอร์ม Peer to Peer แรก ๆ ก็คือ Napster นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายแรก ๆ แต่ Napster เนี่ยทำผิดพลาดร้ายแรงอย่างหนึ่ง แม้บริษัทเนี่ยจะไม่ได้เป็นผู้เก็บเพลงไว้เอง แต่พวกเขาใช้เซิร์ฟเวอร์แบบรวมศูนย์ในการจัดระเบียบไฟล์ละเมิดลิขสิทธิ์เหล่านี้ ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีเป้าหมายในการดำเนินการที่ชัดเจนนะครับ สุดท้าย Napster ถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายหลายสิบล้าน โดยเจ้าของลิขสิทธิ์หลายราย ซึ่งรวมถึง A&M Records หรือแม้แต่วง Metallica เองก็มีส่วนร่วมในการฟ้องร้องนะครับ ในช่วงการฟ้องร้องเองเนี่ยมันมีบางสิ่งเกิดขึ้นนะครับ การฟ้องร้องเหล่านี้เองเนี่ยทำให้ Napster ได้รับความสนใจจากสื่อมากขึ้น มีคนสมัครใช้งานเพิ่มขึ้นสูงถึง 80 ล้านคน ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ผู้ใช้เดิมยังเริ่มดาวน์โหลดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนที่แพลตฟอร์มมันจะหายไป ซึ่งหลังจากการฟ้องร้องและจ่ายค่าเสียหายมากมาย Napster ก็ยื่นล้มละลายในเดือนกันยายนปี 2002 ต่อมาคดีอื่นๆ ก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับ โดยที่มีความโดดเด่นที่สุดก็คือที่สมาคมอุตสาหกรรมเพลงแห่งอเมริกา ฟ้อง LimeWire นะครับในนามของค่ายเพลง ซึ่งพวกเขากล่าวหาว่า LimeWire เองเนี่ยทำให้อุตสาหกรรมดนตรีเสียหาย 75 ล้านล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าเทียบกับ GDP ของทั้งโลกในเวลานั้นเนี่ยมันมีเพียงแค่ 59 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ศาลจึงระบุว่าตัวเลขเหล่านี้มันเป็นเรื่องเกินจริง สุดท้ายสมาคมอุตสาหกรรมเพลงแห่งอเมริกา เรียกร้องค่าเสียหาย 50,000 ล้านดอลลาร์ และในที่สุดก็มีการตกลงกันที่ 105 ล้านดอลลาร์นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเจ้าหน้าที่ดำเนินการทางกฎหมายกับแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ มันก็จะเกิด Hydra ขึ้นมานะครับ เกิดอีก 3-4 แพลตฟอร์มปรากฏขึ้นมา ผู้ใช้ก็แค่เพียงแค่ย้ายจากแพลตฟอร์มเดิมไปยังแพลตฟอร์มใหม่ และดำเนินการดาวน์โหลดที่ผิดกฎหมายต่อไปนะครับ นอกจากนี้แพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นในยุคหลังนะครับยังกระจายศูนย์มากขึ้น และเริ่มที่จะติดตามได้ยากขึ้น การฟ้องร้องก็ใช้เวลานานขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ Napster ใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีในการถูกปิด แพลตฟอร์ม Torrent อย่าง LimeWire เนี่ยยังคงดำเนินการได้ถึง 10 ปีนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลา 1 ทศวรรษในการจับกลุ่มผู้ก่อตั้ง Pirate Bay คนสุดท้าย และแม้จะจับได้ แต่เว็บไซต์ของพวกเขาก็ยังคงอยู่ เจ้าของลิขสิทธิ์และศิลปินบางรายเนี่ยพยายามใช้กลยุทธ์ใหม่ หากพวกเขาไม่สามารถปิด Torrent ได้ตามกฎหมาย พวกเขาจะฆ่ามันจากภายใน ในปี 2003 มาดอนน่าตั้งใจปล่อยเพลงอัลบั้มล่าสุดของเธอ American Life ลงบนแพลตฟอร์ม Peer to Peer นะครับ แต่มันไม่ใช่เพลงของเธอจริงๆสำหรับผู้ใช้ที่กำลังค้นหา แม้เพลงอาจจะดูเหมือนปกตินะครับ แต่ track เนี่ยมันไม่มีเพลงมีแค่เสียงมาดอนน่าพูดว่า "What the fuck do you think you are doing?" ซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยถูกเรียกว่า Torrent poisoning มันทำให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือน้อยลง และทำให้ผู้ใช้บางคนตกใจ ซึ่งมันก็อาจจะมากพอที่จะหยุดพวกเขาจากการใช้ Torrent ไม่ใช่แค่ศิลปินนะครับที่ทำแบบนี้ เพราะ HAL Laboratory ตั้งใจปล่อยวิดีโอเกมล่าสุดของพวกเขา Earthbound สำหรับผู้ที่ดาวน์โหลด ทุกอย่างเนี่ยดูปกติมากๆในตอนแรก แต่เมื่อเกมเริ่มไปเรื่อยๆเนี่ยความยากก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พอเกมใกล้จะจบเนี่ยเกมจะค้างนะครับ เมื่อผู้เล่น reboot พวกเขาจะเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาเล่นมาทั้งหมดถูกลบ โอ้โห มันเป็นการลงโทษคนที่มาดาวน์โหลดเกมของพวกเขาแบบผิดกฎหมายได้อย่างแสบสันมากๆ แต่แม้จะมีการฟ้องร้องและมีการวางยาพิษ Torrent มากมาย แต่มันก็ไม่ได้ผลนะครับ Torrent เองเนี่ยก็ยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ องค์กรสมาคมที่เกี่ยวข้องกับเพลง สื่อบันเทิงต่างๆ จึงลองใช้กลยุทธ์ข่มขู่ ในขณะที่ไล่ล่าเจ้าของแพลตฟอร์ม พวกเขายังเริ่มฟ้องร้องผู้ใช้ด้วย ผู้ใช้หลายหมื่นคนเนี่ยได้รับการฟ้องร้องเพราะดาวน์โหลดเพลงอย่างผิดกฎหมาย มีนักศึกษามหาวิทยาลัยที่พบว่าตัวเองเนี่ยถูกเรียกเก็บเงินในจำนวนที่เกินจริง ตัวอย่างเช่นแจมมี่โทมัสแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูก 2 คนนะครับ ถูกปรับ 222,000 ดอลลาร์สำหรับการแชร์เพลง 24 เพลง บน Kazaa นะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มแชร์เพลงยอดนิยมในตอนนั้น สมาคมอุตสาหกรรมเพลงเองเนี่ยก็บังคับให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือ ISP ส่งข้อมูลผู้ใช้ตามกฎหมาย พวกเขาสงสัยว่ามีการละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่ง ISP เองเนี่ยต้องส่งข้อมูลโดยไม่ต้องได้รับการอนุมัติจากผู้พิพากษานะครับ ซึ่งนำไปสู่การใช้อำนาจในทางที่ผิด และสมาคมอุตสาหกรรมเพลงเองเนี่ยก็เริ่มส่งคำฟ้องร้องเนี่ยเป็นพันๆคดีนะครับไปยังผู้ใช้ที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์ม แม้จะใช้งานเพียงเล็กน้อยก็ตาม ซาร่าวอร์ดคุณยายคนหนึ่งนะครับถูกฟ้องเพราะใช้ซอฟต์แวร์ Kazaa สำหรับ Windows เพื่อดาวน์โหลดเพลงแนวแรปแต่ข้อมูลก็คือเธอมีแค่คอมพิวเตอร์ Macintosh ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปในปี 2003 ผู้พิพากษาเนี่ยตัดสินว่ากฎหมายที่เหล่าสมาคมอุตสาหกรรมเพลงของอเมริกาใช้ในการขอข้อมูลผู้ใช้จาก ISP มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นพวกเขาจะทำได้ต่อไปเนี่ยต้องดำเนินการภายใต้การกำกับดูแลของผู้พิพากษา จากนั้นเหล่าเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ลองใช้กลยุทธ์อื่นอีกครั้งนะครับ ตอนนั้นเนี่ยพวกเขาตัดสินใจว่าจะ track ไปที่เงินทุนแทนการไล่ล่าทุกแพลตฟอร์ม พวกเขาต้องป้องกันไม่ให้แพลตฟอร์มใหม่เกิดขึ้น โดยการตัดแหล่งเงินทุน ก็ต้องบอกว่าแพลตฟอร์ม Torrent เองเนี่ยสร้างรายได้ผ่านการแสดงโฆษณานะครับ หากเจ้าหน้าที่สามารถหยุดรายได้ของพวกเขาได้เนี่ยก็จะหยุดแรงจูงใจเบื้องหลังเว็บไซต์เหล่านี้นะครับ โดยพวกเขาได้สร้างรายชื่อเว็บไซต์ละเมิดลิขสิทธิ์และเริ่มกดดัน Search Engine อย่าง Google ให้บล็อกลูกค้าจากการเข้าถึงแพลตฟอร์มเหล่านี้ มันเป็นการลดจำนวนการเข้าชม แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเพื่อลดรายได้จากโฆษณานั่นเอง Google Microsoft Yahoo AOL และบริษัทอื่นๆ อีกมากมายเนี่ยก็ให้ commitment นะครับว่าจะช่วยบล็อกไม่ให้ผู้ใช้เนี่ยไปยังเว็บไซต์ละเมิดลิขสิทธิ์เหล่านี้นะครับ สิ่งนี้แน่นอนว่ามันทำร้ายเว็บ Torrent อยู่แล้วนะครับ แต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะฆ่าแพลตฟอร์มเหล่านี้ เพราะยังมีอีกหลายล้านคนที่ใช้ Torrent ไฟล์และแพลตฟอร์มเหล่านี้มันก็ยังคงดำเนินอยู่ได้ต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ ทางออกสุดท้ายเนี่ยกลับกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ในช่วงต้นปี 2000 แพลตฟอร์ม e-commerce ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น iTunes เปิดตัวในปี 2001 หลังจากการเปิดตัวแพลตฟอร์มอย่าง Napster และต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับก่อนที่จะได้รับการยอมรับในวงกว้าง ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยมันไม่มีทางเลือกที่ถูกกฎหมายมากนัก บริษัทต่างๆเนี่ยยังคงหาวิธีที่จะขายคอนเทนต์ของพวกเขาออนไลน์ ตอนนั้น Torrent จึงเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับหลายคนในการบริโภคสื่อนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในปี 2007 ท่ามกลางการต่อสู้ระหว่างกลุ่ม Torrent และเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมาย เกิด killer platform ตัวจริงก็คือ Netflix นั่นเองนะครับ เพราะว่าหลังจากการเกิดขึ้นของ Netflix เนี่ยผู้ใช้สามารถดูอะไรก็ได้ที่ต้องการในราคาเพียงเดือนละ 9 ดอลลาร์ Netflix ก็ได้รับความนิยมอย่างสูง ในเวลาเพียง 2 ปีเนี่ยพวกเขามีผู้สมัครสมาชิกมากกว่า 11 ล้านคน ซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าในอีก 2 ปีต่อมา ซึ่งนี่คือสิ่งที่ฆ่า Torrent จริงๆนะครับ นั่นก็คือความสะดวกสบายนั่นเองนะครับ มันเป็นตรรกะง่ายๆนะครับ ถ้าวิธีที่ถูกกฎหมายมันง่ายกว่า และราคาสมเหตุสมผล แน่นอนว่าทุกคนก็จะใช้บริการที่มันถูกกฎหมาย มันมีเพียงคนส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่คิดที่จะละเมิดลิขสิทธิ์คอนเทนต์เพื่อให้ได้ดูฟรีๆ แต่ความสะดวกสบายคือสิ่งที่ขับเคลื่อนไม่เพียงแต่การซื้อคอนเทนต์เหล่านี้นะครับ แต่ยังรวมถึงพฤติกรรมของเราด้วย เพราะการดู รายการและภาพยนตร์อย่างถูกกฎหมาย มันง่ายกว่าการใช้ Torrent นอกจากนี้การเปิดตัวแพลตฟอร์ม Subscription เพิ่มเติมอย่าง Spotify ก็ทำให้ผู้ใช้มีเหตุผลน้อยลงที่จะใช้การละเมิดลิขสิทธิ์ หลังจากนั้น Torrent ก็ค่อยๆ เริ่มเสื่อมความนิยมลงไป ภายในปี 2011 เนี่ย Peer to Peer ลดลงเหลือต่ำกว่า 19%ของ traffic ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตในอเมริกาเหนือ ภายในปี 2013 traffic ลดลงเหลือเพียงแค่ 7.39%มันอยู่ในช่วงขาลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ในปี 2015 เนี่ย traffic ของ Peer to Peer ทั้งหมดเหลือเพียงแค่ประมาณ 3% ของ traffic ในอินเทอร์เน็ตทั้งหมด เรียกได้ว่ามันลดลงแบบดิ่งลงอย่างมากนะครับ สิ่งนี้มันได้สร้างผลกระทบแบบลูกโซ่นะครับ เพราะว่ามีคนน้อยลงบนแพลตฟอร์มละเมิดลิขสิทธิ์เหล่านี้ มันก็ทำให้มีคนน้อยมากที่จะ seed ไฟล์ ไม่เพียงแต่มีการรับส่งข้อมูลน้อยลงนะครับ แต่การใช้งาน Torrent เนี่ยมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆ ในปี 2017 กลุ่มแพลตฟอร์ม Peer to Peer เนี่ยมีการขู่นะครับว่าจะปล่อยซีรีส์ชื่อดัง Orange is the New Black บน BitTorrent ก่อนที่จะออกฉายอย่างเป็นทางการ แต่หลังจากที่มีการปล่อยออกมาจริงๆ แทบจะไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผู้ใช้ที่ดาวน์โหลดเถื่อนๆเนี่ย พวกเขาแทบจะไม่สมัครสมาชิกของ Netflix กันอยู่แล้ว มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อ Netflix เลยด้วยซ้ำตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับ เรียกได้ว่า Torrent เนี่ยมันก็แทบจะหายไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ แม้มันจะมีอยู่บ้าง แต่มันเป็นเพียงส่วนเล็กๆ มันอยู่บนชายขอบของอินเทอร์เน็ตเพียงเท่านั้นนะครับ เพราะว่า Torrent เนี่ยมันไม่สะดวกแล้วนะครับในยุคปัจจุบัน แม้การละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน แต่มันไม่ใช่เรื่องของ peer to peer นะครับ แต่ว่ามันเป็นการสตรีมมิ่งที่ผิดกฎหมายแทน ซึ่งมันก็คือการโคลนแพลตฟอร์มอย่าง Netflix แต่ว่ามาทำแบบผิดกฎหมาย และด้วยแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่มันมีอยู่มากมายในปัจจุบันนะครับ รวมถึงราคาที่มันถูกปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สมมุติเราอยากดูบางอย่างเนี่ยมันก็มีแค่ในแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยก็เริ่มได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้น ภายในปี 2016 เนี่ยการสตรีมมิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยได้ครองสัดส่วนสูงถึง 73% ของการละเมิดลิขสิทธิ์ทางอินเทอร์เน็ตทั้งหมด แต่ว่ามันเทียบไม่ได้เลยนะครับกับยุคของ BitTorrent ก็ต้องบอกว่าคนที่เติบโตมากับ BitTorrent และ Napster เนี่ยก็เริ่มที่จะแก่ตัวลงนะครับและมีแนวโน้มที่จะละเมิดลิขสิทธิ์น้อยลงไปทุกที คนรุ่นใหม่เองเนี่ยก็เติบโตในโลกที่แตกต่างออกไปนะครับ พวกเขาเกิดมาพร้อมกับ Netflix Spotify และวิธีที่สะดวกและถูกกฎหมายทุกอย่าง พวกเขาแทบจะไม่มีความต้องการใด ๆ หรือความจำเป็นใด ๆ ที่ต้องใช้ Torrent หรือพูดอีกอย่างก็คือ พวกเขาแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเคยมีอยู่นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Torrent ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @ธราดล @thadon RADHOL สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไรก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ